ลัคนาราศีสิงห์หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคม ถึง สิบหก กันยายน ดาวประจำตัวอยู่ในภพความรัก โดนดาวอริกุมในครึ่งเดือนแรก แล้วย้ายเข้าภพมรณะ กุมกับดาวความรักในครึ่งเดือนหลัง มีดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาสัมพันธ์ ดาวเสาร์ยังอยู่ในภพความรัก แถมมีดาวคู่ศัตรูอยู่ในภพความรักถึงสองคู่ คนโสดสนิทอาจพบรักกับคนที่แตกต่างกันเยอะ คนรอบข้างไม่เห็นด้วย ถ้าเขารักจริงจะขอโอกาสพิสูจน์รักแท้ คนที่มีคนคุยแบบไร้สถานะ ความรักป่วนมาก อยู่ที่บุญกรรม ถ้าเป็นรักที่ถูกศีลธรรมจะไปต่อได้ ถ้าไม่อาจจรจากกันไป คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว ถ้ามีฝ่ายใดทำอะไรผิดไว้ อีกฝ่ายจะรับรู้และขอเลิกรา แต่ถ้าไม่ใช่เรื่องผิดศีลธรรม จะให้อภัยได้ค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นดวงความรักล้วนๆ ประจำเดือนมีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ
คลิปนี้เป็นการทำนายดวงโดยใช้หลักของโหราศาสตร์ไทยมาผสมกับการอ่านไพ่ค่ะ โดยครึ่งแรกจะเป็นการอ่านการเดินทางของดวงดาวแบบโหราศาสตร์ไทยก่อน ส่วนครึ่งหลังจะเป็นการอ่านไพ่ เกดอ่านไพ่และดวงดาวสัมพันธ์กันนะคะ ดังนั้นขอให้ดูตลอดทั้งคลิปจะได้รับรายละเอียดที่ครบถ้วนค่ะ แต่จะครบถ้วนอย่างไรก็ไม่เฉพาะเจาะจง ถ้าคุณต้องการดวงเฉพาะตัวคุณนะคะ ก็แนะนำให้มาดูดวงส่วนตัวกันค่ะ เกดรับดูดวงส่วนตัวแบบมีค่าครูค่ะ สามารถทักไลน์มาถามรายละเอียดกันได้ ไลน์ ไอ ดี ก็แปะเอาไว้ให้แล้ว อยู่ที่ description ใต้คลิปนี้แหละค่ะ คลิปนี้เป็นดวงความรักล้วนๆนะคะ ถ้าคุณสนใจจะดูดวงการงานการเงิน มีอีกคลิปทำแยกไว้ให้ต่างหาก สามารถเข้าไปหาดูได้ในเมนู playlist ค่ะ ดวงความรักเนี่ยจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด สาม สถานะนะคะ หนึ่ง คือคนโสดสนิท สอง คือคนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะ มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะก็คือคุณอาจจะรู้กันสองคนแต่บอกใครไม่ได้ หรือคุณอาจจะคุยคุยแต่ไม่ค่อยแน่ใจว่าเขาคิดอย่างไรนะคะ อันนี้เปิดเผยไม่ได้หรือยังไม่มีสถานะที่ชัดเจนก็จะอยู่ในสถานะแบบนี้ สุดท้ายคือคนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว ไม่ว่าจะแต่งงานกันแล้ว หรือเป็นแค่แฟนกันเฉยๆก็ได้ แต่มันชัดเจนนะคะ คบหากันคนรอบข้างก็รู้ สามารถบอกคนรอบข้างได้ว่าเป็นแฟนกันเป็นคู่รักกันอยู่ดูใจกันอยู่นะคะ
เริ่มต้นการทำนายตามหลักโหราศาสตร์ไทยกันเลยนะคะ ชาวสิงห์ลัคนาของคุณอยู่ตรงนี้ที่เขียนว่าสิงห์ ดาวประจำตัวคือดาวพระอาทิตย์ ในช่วงตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงสิบสี่ มีนาคม ดาวประจำตัวสถิตอยู่ที่ภพเรือนความรักที่ราศีกุม เป็นภพเรือนที่ดี แต่พอดาวประจำตัวอยู่ตรงนี้มีมาตรฐานเป็นประอ่อนแรง ทำให้คิดเยอะคิดมาก ขี้จุกจิก ขี้หงุดหงิด ขี้รำคาญใจได้ง่ายๆ แถมอยู่ตรงนี้ยังเจอกันกับดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นดาวโทษทุกข์ และเป็นดาวที่มาจากภพเรือนอริอีกต่างหาก ก็เลยยิ่งทำให้คุณมีโอกาสที่จะอารมณ์แปรปรวน หงุดหงิดง่าย แล้วก็พาลใส่คนรอบข้าง ใครก็ตามที่มีคนรักคนคุย ก็มีโอกาสที่คุณก็จะพาลใส่คนรักคนคุย แล้วทีนี้ดาวความรักมันก็ไม่ได้อยู่ในจุดที่ดี เพราะอยู่ในราศีมีนเป็นภพเรือนมรณะ คนรักก็มีโอกาสที่จะหัวร้อนหัวเสียได้ง่ายๆเหมือนกัน แล้วก็ไม่สามารถที่จะใจเย็น ไม่สามารถที่จะควบคุมอารมณ์อะไรได้มากนัก ดังนั้นถ้าคุณหัวร้อนหัวเสียใส่คนรักไปกดเรื่องอื่นมาแล้วมาพานใส่คนรักคนคุยเนี่ย ก็มีโอกาสที่เขาก็จะวีนเหวี่ยงกลับเหมือนกัน ความรักจึงค่อนข้างเปราะบาง มีมรสุมในชีวิตรักชีวิตคู่ในช่วงนี้สำหรับคนที่มีคนรักคนคุยนะคะ ส่วนคนโสดเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะอยากที่จะให้เว้นในเรื่องของความรักไปก่อน เพราะว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกดาวอยู่ในภพเรือนความรักก็จริง แต่ว่ามันดันมีดาวคู่ศัตรูมาอยู่ตรงนี้ด้วย นั่นก็คือดาวพระเสาร์กับดาวพระศุกร์ที่กุมกัน ดาวพระศุกร์เนี่ยย้ายเข้ามาในวันที่เก้านะคะ เขาเป็นคู่เสี้ยนศัตรู ก็แปลว่าความรักของคุณจะมีอุปสรรคปัญหาเยอะ พอในช่วงครึ่งเดือนหลังที่ดาวประจำตัวย้ายก็ยังย้ายเข้าไปสู่ในภพเรือนเสียหายอีก แถมในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยมีดาวพระอังคารย้ายเข้ามากุมกันกับดาวพระเสาร์ในภพความรัก แปลว่าทะเลาะวิวาท แปลว่าแตกหัก ดังนั้นเนี่ยคนโสดที่เริ่มสานสัมพันธ์ในช่วงเดือนนี้จะเป็นความรักที่มีอุปสรรคปัญหาเยอะ แต่ว่าโอกาสที่จะมีใครเข้ามา หรือโอกาสที่จะพบเจอคนถูกใจมีไหมตอบว่ามีเนื่องจากว่าพอดาวประจำตัวอยู่ในภพความรักในช่วงครึ่งเดือนแรกมีเสน่ห์มาก ก็มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามา แต่คนคนนี้เนี่ยเขาจะมีความแตกต่างจากคุณเยอะ เกิดจากที่มีดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นดาวที่มาจากภพเรือนอริและเป็นดาวโทษทุกข์เนี่ยสถิตอยู่ตรงนี้ด้วย เขาอาจจะมีฐานะที่ไม่เหมาะสมกับคุณ หรืออาจจะมีอายุที่แตกต่างกันเยอะมากๆ แล้วคนรอบข้างก็ไม่เห็นด้วยด้วย เพราะว่ามันมีดาวคู่เสี้ยนศัตรูก็แปลว่าความรักของคุณมันไม่ได้เป็นเรื่องของคุณสองคน มันเป็นเรื่องที่มีคนอื่นๆรับรู้ ถึงแม้ว่าคุณอาจจะเพิ่งเริ่มต้นความสัมพันธ์เพิ่งเริ่มคุยกัน แต่คนอื่นก็รับรู้แล้วเขาก็เข้ามาขัดขวางซะตั้งแต่ต้นตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มอะไรมากมายเลย ดังนั้นเนี่ยความรักจำเป็นที่จะต้องคุยกันแบบหลบๆซ่อนๆไปก่อนเปิดเผยมากไม่ได้ ด้วยความที่คุณทั้งคู่มีโปรไฟล์ที่แตกต่างกันเยอะ หรืออายุแตกต่างกันเยอะ หรือมีความไม่เหมาะสมกันด้านใดด้านหนึ่ง ทำให้คนรอบข้างเขาจับจ้อง ถ้าเกิดว่าสานสัมพันธ์หรือพัฒนาความสัมพันธ์ในที่แจ้งเนี่ยมันจะยิ่งเปราะบาง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเรียนรู้ศึกษากันในที่ลับ ก็คือคุยกันลับๆไม่ต้องบอกใคร ต่อหน้าคนอื่นเนี่ยเป็นแค่เพื่อนเป็นแค่เป็นพี่เป็นน้อง หรือว่าทำงานร่วมกันแบบนั้นพอไปก่อน ค่อยๆเรียนรู้กันไป อย่างไรก็ตามพอดาวประจำตัวคุณย้ายเข้าสู่ภพเรือนมรณะมันไปกุมกับดาวความรัก ก็ยังถือว่าก็มีเสน่ห์ก่อเกิดความรักได้ แต่จะเป็นความรักที่มีปัญหาตามลักษณะที่มีดาวคู่เสี้ยนศัตรูมาอยู่ในภพความรักตลอดทั้งเดือน แต่ว่าดาวประจำตัวเนี่ยก็ไปเจอกันกับดาวพระเกต แล้วก็ดาวพระเกตก็กุมกันกับดาวความรักด้วย ดาวพระเกตกุมกับดาวพระราหูเนี่ยก็ส่งเสริมกันดีทำให้โอกาสที่จะเจอเจอคนมีศีลธรรม เจอเจอคนจริงใจก็เป็นไปได้นะคะ ถึงแม้ว่ามันจะมารุมมาตุ้มลุมกันอยู่ในภพเรือนมรณะก็ตาม เพียงแต่ว่ามันมีปัญหารอบด้าน เขาอาจจะเป็นคนดีมีศีลธรรมก็จริง แต่เขามีความไม่เหมาะสมกับคุณบางอย่าง เช่น ฐานะแตกต่างกันมาก อายุแตกต่างกันมากเกินไป หรือมี background ชีวิตที่แตกต่างกันมากเกินไป นอกจากคุณทั้งคู่จะต้องปรับจูนกันเองแล้วเนี่ย คุณทั้งคู่ก็ต้องพิสูจน์รักแท้ให้กับคนรอบข้างที่เขาจับจ้องด้วย แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นความรักที่ไม่ผิดศีลธรรมนะคะ คนคนนี้น่าจะเป็นคนดี แล้วก็น่าที่จะพร้อมที่จะต่อสู้กับอุปสรรคปัญหาจูงมือกับคุณ เพื่อที่จะพิสูจน์รักแท้ เขาน่าจะขอโอกาสคนรอบข้างหรือขอโอกาสคุณในการที่จะพิสูจน์รักแท้ของเขา ว่าถึงแม้มันจะมีความแตกต่าง มีความไม่เหมาะสม แต่เขาจะพัฒนาตัวเองเพื่อคุณ หรือว่าเขาจะทำอะไรบางอย่างเพื่อแก้ไขปัญหาตรงความไม่เหมาะสมตรงนั้น มันก็อาจจะดีได้ก็ได้ แต่มันไม่ใช่ในเร็วๆนี้ มันต้องใช้เวลาเนิ่นนาน กับการที่จะก่อเกิดความรักในช่วงที่ดาวความรักอยู่ภพมรณะ ดาวความรักจะยังอยู่ตรงนี้ไปอีกนาน กว่าจะย้ายออกเข้าสู่ภพเรือนความรักเป็นภพเรือนที่ดี ก็คือในช่วงกลางๆปี หกแปด ถ้าคุณเริ่มต้นความรักในช่วงนี้ แน่นอนว่าจะต้องใช้เวลาพิสูจน์รักแท้ไปอีกยาวๆเป็นปีเหมือนกัน ส่วนทางด้านคนที่มีคนรักคนคุย เป็นช่วงเวลาที่เปราะบางมาก เป็นช่วงเวลาที่โดนมรสุมชีวิตรักชีวิตคู่เลยนะคะ มีเกณฑ์ที่จะทะเลาะเบาะแว้งกันยังไม่พอ มีเกณฑ์ที่จะมีคนที่สามหรือบุคคลที่สามเข้าแทรกแซง อาจจะเป็นเรื่องของรักซ้อนก็ได้ ถ้าพื้นฐานเป็นคนเจ้าชู้ หรือถ้าเกิดไม่ได้มีใครเจ้าชู้เลย ก็จะเป็นเรื่องของพ่อแม่ญาติพี่น้องสังคมเพื่อนฝูง ที่เข้ามามีบทบาทเข้ามายุ่งวุ่นวาย เข้ามายุแยงตะแคงรั่ว หรือเข้ามามีคอมเมนต์ทำให้คุณทั้งคู่ซึ่งมีความจุกจิกรำคาญใจขี้นอยได้ง่ายๆอยู่แล้วเนี่ย ยิ่งนอยเข้าไปใหญ่ พอนอยกันมากๆเข้าก็เอามาทะเลาะกันเองหรือถ้าเกิดว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ทำอะไรผิดมาในช่วงเดือนนี้ซึ่งมีดาวคู่แตกหักมาอยู่ในภพความรัก โดยเฉพาะในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ ก็มีโอกาสที่อีกฝ่ายหนึ่งจะรับรู้ความผิดที่เคยหมกเม็ดไว้ตรงนั้น พอรับรู้แล้วเนี่ยก็หัวเสียหัวร้อนแล้วก็ต้องการจะเลิกลา เพียงแต่ว่าอย่างที่บอกมีดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์กุมเอาไว้ ถ้าความผิดนั้นมันไม่ใช่เรื่องที่ผิดศีลธรรม น่าจะอภัยกันได้ แต่ถ้าเกิดว่าความผิดนั้นผิดศีลธรรม ดาวประจำตัวคุณก็อยู่ในภพมรณะ ดาวความรักก็อยู่ในภพมรณะ ดาวพระเสาร์ก็อยู่ในภพความรัก ดาวคู่เสี้ยนศัตรูก็มา ดาวคู่แตกหักเลิกลาหย่าร้างก็มา มันมีเกณฑ์ที่จะเปราะบาง มีเกณฑ์ที่จะเลิกรากันได้ในที่สุดนะคะ
ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายกันต่อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของ Lukgade Payakorn ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
มาต่อกันที่ไพ่นะคะ เริ่มต้นที่คนโสดสนิทก่อนเลย ไพ่ประจำตัวคุณเป็นไพ่ใหญ่ เป็นคนที่มุ่งมั่นในเรื่องของการทำมาหากิน ไพ่ในตำแหน่งของคนที่จะมาเป็นความรัก เป็นไพ่ดีๆ แต่ว่าเป็นไพ่เล็ก เมื่อเทียบกันแล้วเนี่ย เป็นไพ่ที่ต่างจากคุณเยอะ คุณได้ไพ่ราชินี เขาได้ไพ่เด็ก ก็แปลว่ามันมีความแตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นเขาอายุน้อยกว่าคุณมากๆ หรือว่าเขามีฐานะที่ต่ำกว่าคุณมากๆ มีรายได้ที่น้อยกว่าคุณมากๆ อะไรแบบนี้เป็นต้น แล้วก็เลยทำให้ไพ่ความสัมพันธ์เป็นไพ่ดาบ เป็นไพ่ราชาดาบด้วย นั่นก็แปลว่าผู้ใหญ่ไม่เห็นด้วย คนรอบข้างไม่เห็นด้วย ก็เป็นอุปสรรคปัญหาใหญ่ทีเดียว ไพ่จบไพ่สรุปก็ยังเป็นไพ่ผู้ใหญ่ ยังเป็นไพ่ของเหมือนกับมีภูเขาลูกใหญ่เนี่ยมากั้นกลางระหว่างความรักของคุณทั้งคู่เอาไว้ เพราะว่าเจอไพ่ใหญ่แบบนี้ทั้งคู่กับความรักที่มันดูไม่ค่อยจะเหมาะสม ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่สนใจในเรื่องของโปรไฟล์ ในเรื่องของความเหมาะสมด้วยเนี่ยคุณอาจจะไม่เอา ก็ผ่านผ่านไปก็ได้ เพราะถ้าเกิดว่าสานสัมพันธ์ความรักในช่วงนี้เนี่ยมันต้องเจอกับปัญหาอีกเต็มไปหมดเลย จนกว่าดาวความรักจะย้ายออกจากภพเรือนมรณะก็คืออีกเป็นปี ถ้าเกิดว่าคุณจะรู้สึกดีแต่ว่าสมองสั่งว่าไม่เอาดีกว่าปัญหาเยอะ แถมเขาก็ไม่ได้มีความเหมาะสมด้วยก็ตัดตัดไปเลยก็ได้ แต่ถ้าคุณมีความรู้สึกว่ารักมากพอแล้วดูแล้วเขาก็เป็นคนดี มันไม่ได้ผิดอะไรกับการที่เขามีโปรไฟล์ที่ต่ำกว่าได้เงินเดือนน้อยกว่า หรือว่าอายุน้อยกว่าเยอะๆแต่ว่าเขาเป็นคนดีมีศีลธรรม แล้วคุณก็อยากที่จะร่วมฟันฝ่าอุปสรรคปัญหา ร่วมช่วยเขาพัฒนาตัวเองให้มีความทัดเทียมกับคุณ ถ้าเกิดว่าเขาได้เงินเดือนน้อยกว่า ก็อาจจะเป็นกำลังใจให้กับเขาช่วยผลักดันเขาให้เขามีหน้าที่การงานที่เติบโตขึ้น หรือหางานเสริมที่จะสร้างเงินสร้างรายได้เพิ่มขึ้น ถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบนั้นและตัวเขาเองก็พร้อมด้วยที่จะพิสูจน์รักแท้ไปกับคุณ มันมีความไม่เหมาะสม แต่ก็พร้อมที่จะพัฒนาตัวเองเพื่อให้เหมาะสมกับคุณให้ได้มากที่สุดเนี่ย ซึ่งมันจะต้องใช้เวลานะคะ แต่ถ้าคุณบอกว่าเออคุณก็รอได้เพื่อที่จะฟันฝ่าไปด้วยกันเนี่ยมีโอกาสเหมือนกันที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ แต่ก็เป็นไปอย่างเชื่องช้า แล้วก็อย่างที่บอกตอนที่อ่านดวงดาวไปก็คือมันจะต้องเป็นแบบลับๆด้วย บอกใครมากไม่ได้ คนอื่นรับรู้เยอะก็มาขัดขวาง ก็มายุ่งวุ่นวาย ก็มาคอมเมนต์ทำให้เราคิดเยอะคิดมาก ไพ่เนี่ยมันไม่ได้เสียหนักนะคะ จริงๆไพ่พวกนี้เป็นไพ่ดี แต่มันเป็นไพ่อุปสรรคปัญหาใหญ่หลวง ซึ่งผู้ใหญ่หรือคนรอบข้างที่เขามาขัดขวางจริงๆดูแล้วเนี่ยถ้าได้ไพ่แบบเนี้ยเขาหวังดีกับคุณนะ เขาเห็นว่าคนคนนี้อาจจะมีความไม่เหมาะสมกันกับคุณ เพียงแต่ว่าเขาไม่ได้มองลึกลงไปว่าคนนี้ไม่เหมาะสมในตอนนี้ แต่เขามีความขยันขันแข็ง สมมุติว่าเขาอาจจะมีฐานะที่ด้อยกว่าคุณเยอะ แต่คุณเห็นว่าเขามีความขยันขันแข็ง เชื่อว่าความขยันขันแข็งของเขาตรงนี้จะพัฒนาให้เขาสามารถที่จะมีฐานะที่ดีขึ้นได้ในที่สุด แล้วคุณรอได้เนี่ย คุณเห็นของคุณ คุณก็ไปให้กำลังใจเขา แล้วค่อยๆสานสัมพันธ์กับเขาแบบลับๆไปก่อน แล้วเดี๋ยววันหนึ่งเนี่ยพอเขาพัฒนาตัวเองได้เหมาะสมกับคุณเนี่ย เดี๋ยวผู้ใหญ่เขารับรู้เอง อาจจะเป็นทรงนี้ก็ได้ แต่อย่างที่บอกนะคะ มันจะต้องมีปัญหาไปอีกเยอะ ถ้ายังไม่อยากจะเริ่มต้นความรักในช่วงนี้ เพื่อตัดปัญหาจะได้ไม่ต้องปวดหัว ก็ตัดไปก่อนก็ได้ค่ะ ต่อมาเป็นเรื่องของคนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะค่ะ ความรักค่อนข้างป่วนนะคะ เนื่องจากว่าได้ทั้งไพ่ Tower ได้ทั้งไพ่ดาบ ได้ทั้งไพ่เวรกรรม ไพ่ Tower กับไพ่เวรกรรมเข้าเนี่ยแปลว่าวิบากกรรมเข้าแหละ มันมีความไม่เข้าอกไม่เข้าใจกัน Tower นี่ก็ทะเลาะเบาะแว้งร้าวราน ไม่เข้าใจกันแล้วก็ไม่ยอมกันเลย คุณได้ไพ่ Tower คุณก็หัวเสียหัวร้อน เขาได้ไพ่เด็กดาบ ก็หัวเสียหัวร้อน ไม่ยอมฟังอีราค่าอีโรมารายไม่ค่อยใช้เหตุผลตรรกะผิดพลาด แถมยังดื้อดึง แล้วก็อาจจะหาเรื่องทะเลาะได้ด้วย แต่จริงๆแล้วไพ่คุณน่ะหัวเสียหัวร้อนหนักกว่าเขาอีกนะคะ เพียงแต่ว่าพอคุณหัวเสียหัวร้อน เขาก็ไม่ได้ใจเย็นให้กับคุณ ทะเลาะมาก็ทะเลาะกลับเหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันมีเรื่องที่ขัดแย้งกันไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามเนี่ย มันทำให้คุณทั้งคู่เนี่ยอาจจะเลิกราเลิกคุยกันไปซึ่งมันก็อยู่ที่บุญที่กรรมแหละ คือคนนี้ถ้าไม่ใช่คู่ของคุณจริงๆเนี่ย มันไม่มีโอกาสพัฒนาก็อาจจะเลิกกันไปตอนนี้เลย ก็ดีเหมือนกันจะได้ไม่เสียเวลาที่จะต้องไปนั่งหัวเสียหัวร้อนทะเลาะเบาะแว้งกัน แล้วสุดท้ายในที่สุดมันไปไม่ได้มันก็เลิกกันอยู่ดีแต่ถ้าเกิดว่าคนนี้มีโอกาสที่จะเป็นคู่คุณได้ อาจจะมีบุญที่เคยทำร่วมกันมา แต่มีกรรมที่ทำร่วมกันมาเยอะเหมือนกัน แล้วตอนนี้กรรมเข้าสนอง แต่บุญเก่าที่เคยทำร่วมกันมายังไม่หมด แล้วพยายามต่อบุญร่วมกันเสมอๆในชาตินี้ด้วยเนี่ย ก็มีโอกาสเหมือนกันที่ยังไม่ถึงขั้นที่จะต้องเลิกราหรอก แต่ว่ามันจะทะเลาะเบาะแว้งกันหนักอยู่เหมือนกัน แล้วก็อาจจะตึงๆกันไป แล้วก็อาจที่จะหายหายกันไปบ้าง แต่ไพ่จบไพ่สรุปยังเป็นไพ่ที่รอคอยกันอยู่ ดังนั้นเดือนนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาแค่เว้นวรรค ไม่ได้ถึงกับเลิกคุยกันไปเลย แล้วก็รอต่างฝ่ายต่างรอให้อีกฝ่ายมาง้อ แต่หัวเสียหัวร้อนทั้งคู่แบบนี้เนี่ยใช้เวลานานอยู่เหมือนกัน กว่าที่จะอารมณ์เย็นลงแล้วค่อยมาง้อกันละกัน เดือนนี้มองว่าถ้าไม่ได้เลิกกันไปนะคะ ก็แปลว่าต่างฝ่ายต่างรอ เดือนนี้อาจจะยังต้องรอไปก่อนจนถึงสิ้นเดือนเลย อาจจะยังไม่กลับมาคืนดีกันเร็วนัก แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นความรักที่ผิดศีลธรรม นั่นแปลว่ามันมีบุญและมีกรรมที่เคยทำร่วมกันมา แต่ความรักในชาตินี้เนี่ยก็ผิดศีลธรรมอีก แปลว่ากรรมอ่ะมันก็จะเยอะกว่าบุญ มันก็มีโอกาสที่จะจรจากกันไป รักผิดศีลธรรมก็เช่นว่าคนใดคนหนึ่งมีคู่อยู่แล้ว ตรงนี้เนี่ยสำคัญมากเลย ถ้าเกิดว่าเป็นรักซ้อน หรือบางทีเป็นตัวเราเองนะคะ ชาวสิงห์บางคนมาดูดวงแล้วบอกว่ากับตัวภรรยาไม่มีปัญหาแต่ว่ามีปัญหากับกิ๊กที่คบมาเจ็ดปีแล้วตอนนี้เขาขอเลิก แล้วก็อยากจะมาดูเรื่องของเขากับกิ๊กว่ากิ๊กจะกลับมาไหม ตรงนี้ไม่ได้รับดูให้ เนื่องจากว่าเรื่องผิดศีลธรรมแจ้งไปตั้งแต่ต้นแล้วว่าไม่ได้รับดู เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องกิ๊กที่เขาเลิกไปก็ถือว่ามันก็เป็นไปตามดวงมันก็ต้องเลิกอยู่แล้ว คุณรักษาคนของคุณเอาไว้ดีกว่า เพราะการที่เราทำผิดศีลธรรมแบบนี้เนี่ยยังไงกรรมมันก็ต้องสนอง ระมัดระวังว่านอกจากกิ๊กจะหายแล้ว คนรักที่แท้จริง คู่ที่แท้จริงก็จะหายด้วย ต้องระวังมากๆซึ่งอันเนี้ยมันเป็นเซตของคนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะ บางคนก็คิดว่าการที่เรามีคนคุยไร้สถานะ เราจะคุยหลายคนก็ได้ คุยกับคนนี้แล้วก็ไปกิ๊กกักกับคนนู้นก็ได้เนี่ย จริงๆแล้วมันก็ไม่ควรทำ แล้วเดือนนี้เนี่ยอะไรก็ตามที่ทำแบบว่าซ้อนๆเนี่ย มันจะถูกเปิดเผย แล้วก็มีโอกาสที่จะเลิกคุยกันไปทั้งหมดทั้งสิ้นเลยนะคะ แต่ถ้าไม่ผิดศีลธรรมเชื่อว่าน่าจะยังไปต่อได้ แต่เดือนนี้ต้องเว้นวรรคไปก่อนค่ะ อาจจะตึงๆห่างๆกันไปก่อนค่ะ สุดท้ายเป็นเรื่องของคนที่มีคนรักชัดเจนแล้วค่ะ เป็นมรสุมชีวิตรักอย่างแท้จริงเลย เพราะว่าไพ่ค่อนข้างน่ากลัวนะคะ ได้ไพ่ดาบ มาพร้อมกับไพ่ Justice ไพ่สองใบนี้แปลว่าไปเซ็นทะเบียนหย่านะคะ หรือถ้าบางคนไม่ได้จดทะเบียนนะคะ ก็อาจที่จะเลิกราแยกกันไปค่ะ มีโอกาสสูงมากนะ เปราะบางทีเดียวต้องระมัดระวังทั้งดวงดาวและไพ่เนี่ยมันมีคำว่ามรณะมาเกี่ยวพัน โดยเฉพาะในช่วงครึ่งเดือนหลังที่ดาวประจำตัวของคุณกับดาวความรักอยู่ในภพมรณะ ดาวพระเสาร์ก็อยู่ในภพความรัก คือมันเสียหมดเลยมันมีจุดดีจุดเดียวคือมีดาวบุญดาวเกตที่เข้ามากุมดาวความรักกับดาวประจำตัว ดังนั้นเนี่ยความรักที่ถูกศีลธรรมมันน่าจะยังไปต่อได้ บุญยังหนุนนำ แล้วโดยเฉพาะกับคู่รักที่ทำบุญร่วมกันเยอะๆน่าจะไปต่อได้ เพราะว่าคนที่ทำบุญร่วมกันเยอะๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็มักจะทำถูกศีลธรรม ก็มักที่จะมีเรื่องขัดแย้งเล็กๆน้อยๆ หรืออาจจะใหญ่โตก็ได้แต่ไม่ได้อยากจะเลิกรากัน แต่ถ้าเป็นความรักที่ผิดศีลธรรมและเคยหมกเม็ดปิดเอาไว้ เดือนนี้อีกฝ่ายหนึ่งจะได้รับรู้ และเมื่อรับรู้แล้วจะหัวเสียหัวร้อน ลักษณะของดวงดาวที่มันมีความอารมณ์ร้อนเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ถ้าเรื่องนั้นมันผิดศีลธรรม อีกฝ่ายหนึ่งจะไม่ให้อภัยแล้วขอเลิกลา ซึ่งก็มีโอกาสเลิกลาตามหน้าไพ่นะคะ ไพ่ประจำตัวของคุณก็เป็นไพ่ของคนคิดเล็กคิดน้อย คิดจุกจิกคิดรำคาญใจ ไพ่ประจำตัวของเขาเป็นไพ่ของความผิดหวังไม่ได้ดั่งใจ ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะทำอะไรผิดเอาไว้ มันมีโอกาสเป็นไปได้ทั้งคู่ หรือทำผิดด้วยกันทั้งคู่เลย แล้วเดือนนี้เนี่ยมาพบเจอกับความผิดนั้นที่แอบปิดบังซ่อนเร้นเอาไว้เนี่ยตอนนี้โดนแฉแล้วนะ ซึ่งก็มีโอกาสทีเดียวที่จะไปจบด้วยไพ่ของการเซ็นทะเบียนหย่านะคะ แต่ทีนี้ถ้าไม่ได้มีอะไรปิดบังไม่ได้มีอะไรซุกซ่อนเอาไว้นะทุกคนโปร่งใสหมดเลยดำเนินความรักมาได้ด้วยดีเดือนนี้ก็อาจจะมีเกณฑ์ที่จะทะเลาะเบาะแว้งหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทำอะไรที่ไม่ได้ตั้งใจหรอกแต่อีกฝ่ายหนึ่งเขารู้สึกว่ามันผิดหวังมันไม่ได้ดั่งใจนะแล้วก็อาจจะมีความน้อยๆวินวินเหวี่ยงเหวี่ยงทะเลาะกันบ้างทีนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ทำผิดศีลธรรมอ่ะเชื่อว่าการทะเลาะกันเนี่ยเราน่าจะประคองได้น่าที่จะทำให้มันไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่โตอะไรได้ก็แค่ขัดแย้งขัดแย้งกันแล้วก็อาจจะแยกกันไปคนละมุมอย่าไปพยายามคุยเคลียร์อะไรในช่วงเดือนนี้เพราะหัวเสียหัวร้อนด้วยกันทั้งคู่มันจะคุยเคลียร์ไม่ได้คุยแล้วมันอารมณ์ขึ้นของขึ้นเดี๋ยวก็ทะเลาะแล้วก็บางทีเดี๋ยวจะพานขอเลิกขอหย่าทั้งๆที่ความผิดมันไม่ได้ร้ายแรงขนาดนั้นแต่เป็นการพูดโพร่งไปเพราะว่าอารมณ์นำพาไปดังนั้นเนี่ยเราก็ควรที่จะไม่ไปสู่จุดนั้นถ้าเกิดว่ามีเหตุที่จะทะเลาะเบาะแว้งกันที่ไม่ใช่เรื่องที่ผิดศีลธรรมเนี่ยเราก็อย่าเพิ่งคุยอย่าเพิ่งเกลี่ยปล่อยเวลาให้มันเลยเดือนนี้ไปก่อนเอาจริงๆก็คือเลยในช่วงที่ดาวประจำตัวเนี่ยอยู่ในภพความรักก็คือไปจนถึงช่วงประมาณกลางๆเดือนเมษายนนะตอนนั้นเนี่ยอาจจะคุยเคลียร์ได้ดีขึ้นช่วงเวลานี้ประคองไปแต่ถ้าเป็นรักที่ผิดศีลธรรมอาจจะประคองไว้ไม่ได้ค่ะ
สำหรับท่านที่ชื่นชอบการอ่านนิยาย เกดเป็นนักเขียนนิยายด้วยค่ะ ใช้นามปากกาว่ากอใจ มีนิยายวางขายอยู่ในเว็บ เมป อีบุ๊ก สามารถเข้าไปหาอ่านกันได้นะคะ ลิงก์ของเว็บก็แปะเอาไว้ให้แล้วตรงคอมเมนต์ใต้คลิปนี้แหละค่ะ ส่วนท่านที่ชอบฟังนิยายเสียง เกดก็มีช่อง YouTube นะคะ ชื่อว่ากอใจนักเขียน เป็นการนำนิยายของตัวเกดเองมาอ่านให้ฟังค่ะ ก็สามารถเข้าไปฟังกันได้นะคะ ฝากติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ